สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาลงงานเป็นงานฟูลแท้งนะคะ เหล็กโรตารี่แล้วก็ตลับลูกปืนนะคะพี่จ๋า มาเริ่มกันที่เล่มที่1เลยนะคะ อันนี้เล่มที่1นะ เล่มที่1นะคะ เป็นงานเหล็กโรตารี่นะคะ ตัวนี้เป็นงานโรตารี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ ความกว้างอยู่ที่2นิ้ว1หุ่นนะคะ ส่วนคมอยู่ที่10นิ้ว2หุ่นค่ะ สันอยู่ที่6มิลนะคะ โรตารี่จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ พร้อมจัดส่งนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะ คมหวานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทรงสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่2เล่มที่2ก็โรตารี่เหมือนกันนะคะ กว้างอยู่ที่2นิ้ว2หุ่นนะคะ คมอยู่ที่10นิ้วนะคะ สันอยู่ที่6มิลนะคะ เล่มนี้ก็ 1,200 บาทค่ะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ คมหวานๆเลยนะคะพี่จ๋า นะคะ เล่มนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะพี่คะต่อไปค่ะเล่มที่3มีมาแค่3เล่มเองนะ ตัวนี้เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาท เก็บปลายทาง 1,750 นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะคะ ตัวนี้น้ำหนักดีแล้วก็สั่นหนามากๆเลยนะ สเปคความกว้างอยู่ที่2นิ้ว4หุ่นเลยนะคะ ความกว้างก็11นิ้วนะคะ2นิ้ว4หุ่น ความยาวอยู่ที่11นิ้วนะคะ สันอยู่ที่8มิลนะคะ พี่ๆจ๋าสันอยู่ที่8มิลนะคะ นี่ นะสัน8มิลนะคะ สัน8มิลนะคะ น้องค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะ ใครชอบ เล่มที่มีน้ำหนักนะคะ น้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ 1,700 บาทนะคะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม50นะคะ คมหวานๆเลยค่ะพี่ขาคมหวานๆเลยนะคะ อันนี้เป็นงานตลับลูกปืนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะชอเอยมีดช.ดิเรกแพร่นะคะ พี่จะฝากกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับช่องทาง Facebook นะคะ พี่ๆจ๋าชื่อว่ามีดอาจารย์ปู่นะคะ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตามที่น้องบอกเลยนะคะ 0840872625 แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ หรือว่า PPK 3006 นะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ วันนี้น้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ